โกงจริงก็เปล่าที่เห็นในคลิปว่าโกงอ่ะมารอดูกันกับช่างโคมไฟนั่นเองนะทุกคน โดยช่างโคมไฟเนี่ยครับจะมี skill ในการกดใช้คือ2 skill นะ skill แรกคือ skill นี้ครับจะเป็น skill ในการใช้จุกนั่นเองนะทุกคนจะมีชื่อว่าเงาฉายบุคคลนั่นเองนะตอนที่ช่างโคมไฟเนี่ยครับกดใช้ skill นี้ช่างโคมไฟจะอยู่ในสภาวะไร้ร่างนั่นเองนะทุกคนเมื่อโดน damage จากการทำ damage อย่างอื่นนะครับใช่ทุกคนจากการทำ damage อย่างอื่นไม่ใช่การโจมตีปกตินะ ช่างโคมไฟเนี่ยครับจะ delay damage นั้นออกไปนั่นเอง รวมถึงเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยร่างเงาโดน stun นี่ และไม่ว่าจะโดน stun กี่ครั้งก็ตามนะมันจะได้รับการ stun หรือเอฟเฟกต์ครั้งสุดท้ายแล้วแต่ถ้าสมมติว่าโดน stun แล้วมี damage แถมขึ้นมาเนี่ยครับมันจะไม่โดน stun นะต้องบอกก่อน สมมุติว่าแอน stun แล้วก็ตีอย่างเงี้ยมันจะไม่โดน stun ต่อนะทุกคน และไม่ว่าจะโดน skill ควบคุมกี่ครั้งเนี่ยครับหรือว่า skill ในการ stun กี่ครั้งเนี่ยมันจะโดนครั้งล่าสุดเท่านั้นนะเห็นไหม stun หลายครั้งก็มีผลและมีผลแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ อ่ะในเมื่อรู้วิธีการใช้งานแล้วนะครับมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมดีกว่านะตัวละครเนี่ยครับเวลากด skill จะสามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลา10วินั่นเองนะทุกคนและถ้ากดให้เพื่อนเนี่ยครับจะสามารถใช้ได้8วิและสามารถใช้เพื่อนได้สูงสุดเนี่ยครับคือคนละ2ครั้งและแน่นอนครับถ้าเพื่อนเราเนี่ยครับโดนโจมตีปกติมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะแถมมันก็จะสิ้นสุดการบันทึกลงตรงนั้นเลยเมื่อโดนโจมตีปกติ และผู้รอดชีวิตคนอื่นเนี่ยครับจะไม่สามารถกดใช้ skill แล้วล่องหนได้เหมือนช่างโคมไฟนะมีแค่ตัวของช่างโคมไฟเท่านั้นครับเวลากด skill แล้วเนี่ยจะสามารถล่องหนได้หรืออยู่ในสภาวะไร้ร่างนั่นแหละและ อ่ะบางคนอาจจะบอกอุ้ยพี่เจมส์ อย่างนี้มันก็เอาไปดึงได้ดีมันเอาไปดึงได้กดล่องหนปุ๊บผมก็ไปดึงโอ้โห hunter ไม่รู้ hunter ไม่รู้แถมอะไรแถม damage แทบจะการันตีในการดึง 100% ผมก็คิดอย่างนี้ไปดูเห็นไหมทุกคนที่เขาเขียนบอกอ่ะข้อแรกเนี่ยครับระยะเวลาเมื่อใช้ในบริเวณเก้าอี้เนี่ยครับ20 เมตรเนี่ย ระยะเวลาในการล่องหนเนี่ยครับจะลดลงนะ 75% ทุกคน 75% ก็ลดไปประมาณ 7.5 วิเพราะมันล่องหนได้10 วิใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยครับก็ล่องหนจริงๆอยู่หน้าเก้าอี้จะอยู่ได้ประมาณ 2.5 วินะบางคนอาจจะบอกอ๋อโอเคโอเคอย่างน้อยๆก็การันตีในการดึงได้ 100% อ่ะ ก็ยังโอเคอยู่อ่ะรอดูนี่ เห็นไหม มันกดดึงไม่ได้ทุกคน เมื่อกี้มันไม่มีไอคอนให้ดึงนะคือตอนที่อยู่ในสภาวะล่องหนเนี่ยครับมันดึงไม่ได้ แต่ถามว่าใช้เอามาหลอก hunter อย่างเงี้ยมาหลอกให้ hunter แบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยอาจจะพอได้ไหมก็คงพอได้แหละแต่ว่า ถ้าจะหวังแบบเวอร์เข้ามาดึงแบบ Mission Impossible Hunter ไม่เห็นเลยแล้วก็จากไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ 2.5 วิโอ้โห แล้วก็ข้อถัดไปครับฉายภาพสถานะนั่นเองนะอันนี้ก็ข้อเดิมที่นายเจมบอกไปนั่นแหละ ตัวละครเนี้ยครับถ้าสมมติว่ากด skill อ่ะร่างเงามาแล้วแล้วโดนการโจมตีปกติเนี่ยครับมันจะโดน damage ทันทีนะย้ำว่าทันทีอ่ะหรือต่อให้เราโดน damage จาก skill ไปแล้วอย่างเช่นหมอกแจ็คและแจ็คเนี่ยครับตีซ้ำอ่ะถ้าตีโดนร่างเงาเนี่ยมันจะโดน damage ทั้ง2อย่างทั้งหมอกแล้วก็ ทั้งมือด้วยทันทีนะตรงนั้นแล้วเอาง่ายๆโดนมือเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดการบันทึกทันทีนะทุกคนอ่ะแต่ว่า ไอ้ที่บอกว่าหลบได้เนี่ยครับหลบได้ทั้งหมดนอกจากมือเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยนะก็คือความเสียหายจากมิติภาพของโจเซฟครับแล้วก็ระเบิดหนามของโพลันเนี่ยมันจะไม่สามารถ delay damage ได้นะทุกคนเห็นไหมมันกันไม่ได้แล้วแค่โดน damage แค่นี้ยังกันไม่ได้เลยจับนั่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไงก็กันไม่ได้แล้ว อ่ะแต่เผื่ออยากเห็นให้เอาชัวร์นะเนี่ยก็ตามนี้แล้ว ส่วนตัวของโพลันเนี่ยครับหนามเนี่ยเห็นไหมร่างเงาเนี่ยมันกันหนามไม่ได้นะมันโดนหนามเห็นไหม ร่างหลักเนี่ยครับมันก็จะโดนตามไปนั่นแหละ จริงๆถ้าเรากด Flywheel กันเนี่ยมันจะกันได้ไหมผมก็ลืมเหมือนกันทุกคน แล้วก็การโดน stun เนี่ยครับอ่ะก็ตามนี้นะ แต่การโดน stun เนี่ยยังกด Flywheel กันได้นะทุกคน แล้วเผื่อใครไม่รู้นะทุกคนเนี่ยถ้าเราวางร่างเงาไว้ตรงรถรางเนี่ยครับเราจะโดนรถรางชนได้นะ เนี่ยแต่การโดน stun เนี่ยครับสามารถแก้ได้ด้วย Flywheel เช่นกันนะแล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะการบีบมือของโพลันเนี่ยครับ damage มันจะส่งทันทีนะมันจะไม่ delay damage แล้วรอให้เรากด Flywheel มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วหลบปาดน้ำเนี่ยครับยังหลบไม่ได้ระเบิดน้ำก็ไม่ต้องพูดถึงนะระเบิดน้ำโพลันเนี่ยครับก็หลบไม่ได้เช่นกันนะทุกคนก็ตามนี้แหละ2ตัวละครนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันหลบโพลันได้มันก็ลำบากอยู่นะเพราะโพลันเนี่ย1ก็ไม่เห็นร่างหลักใช่ไหม2ก็จะไปปาดน้ำอย่างเงี้ยโดนสลับสลับสลับหนีเรื่อยๆอ่ะผมว่ามันก็จุกโพลันเอาเรื่องอยู่นะ แล้วข้อถัดไปแล้วคือการฉายตำแหน่งนั่นเองนะการฉายตำแหน่งเนี่ยครับก็อย่างที่นายเจมบอกไปนั่นแหละเวลาที่ช่างโคมไฟเนี่ยครับกด skill ล่องหนเนี่ยจะทำให้ตัวของช่างโคมไฟเนี่ยครับเคลื่อนที่ไวขึ้น 10% นะทุกคน ไม่น้อยนะ 10% ก็เท่ากับต้นเรือนั่นแหละ แล้วเผื่อใครสงสัยนะว่าเอ๊ะนายเจมส์ถ้าอย่างนี้เราทิ้งร่างเงาเอาไว้อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงกำแพงอ่ะเราไม่เห็นร่างเงาตัวเองแล้วก็กดสลับไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็กดดัก hunter กดหลบตอนที่ hunter จะตีไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนเขาก็ขึ้นออร่า hunter ให้เห็นแล้วเนี่ยเราสามารถหันมองอย่างนี้ได้นะว่าเอ๊ะ hunter จะตีหรือยังเห็นไหมเพราะว่ามันขึ้นออร่าให้เห็นอยู่แล้วถ้า hunter จะตีเราก็กดสลับครับเขาก็เอามาเผื่อช็อตที่แบบเนี่ยแหละ กำแพงบังสายตาอย่างเงี้ยโหถ้ามันไม่เห็นมันก็แย่เกินนะ อ่ะอันนี้คือ skill กดใช้ skill แรกนะทุกคนเห็นไหมที่เป็นรูปคนน่ะอ่ะอันนั้นแหละและอันถัดไปเนี่ยครับก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับเครื่องถอดรหัส ก็จะมีชื่อว่าเงาฉายวัตถุนั่นเองนะทุกคนอันเมื่อกี้คือคนนะเงาฉายบุคคลคือคนอันนี้ฉายวัตถุคือสิ่งของนั่นแหละเงาฉายวัตถุเนี่ยครับเมื่อเราทำการกด skill มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแล้วว่าเราจะใช้กับอะไรเราสามารถใช้ได้ทั้งเครื่องถอดรหัส ของคนอื่นก็ได้นะเห็นไหมเครื่องอื่นก็ได้แล้วไกลแค่ไหนก็ได้หรือเก้าอี้จรวดก็ใช้ได้แล้วหรือประตูก็ใช้ได้เช่นกันนะถามว่าเอ้าใช้ไปแล้วทำอะไรได้หรือนายเจมส์การใช้เนี่ยครับสมมุติว่าเราอยากจะใช้ให้เพื่อนใช้ให้เพื่อนกด ปุ๊บเห็นไหมกดใช้ไปแล้วเห็นไหมเราก็ยังมองเห็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะแต่ว่าอะไร แต่เครื่องเนี่ยครับมันจะไม่เพิ่มความคืบหน้าทุกคนมันเหมือนเป็นการซ่อนเปอร์เซ็นต์เอาไว้แล้วบางคนอาจจะเข้าใจผิดจากคลิปโปรโมทนะว่ากดใช้ปุ๊บมันจะเร่ง speed ในการปั่นแบบพรวดพรวดขึ้นมาเลยซึ่งไม่ใช่เลยทุกคนเห็นไหมมันเป็นการซ่อนเปอร์เซ็นต์นะถามว่าซ่อนเปอร์เซ็นต์นี้มันดียังไง 1 มันทำให้เครื่องถอดรหัสเครื่องนั้นเนี่ยครับไม่สั่นนะใช่ทุกคนเวลากดใช้เนี่ยครับกับเครื่องไหนก็ตามเนี่ยมันจะถูกซ่อนเอาไว้แล้วเครื่องถอดรหัสเครื่องนั้นมันจะไม่สั่น อันนี้คือข้อดีมากนะเพราะว่าเราสามารถเอาไว้หลอก hunter ได้ว่าเราจะไปดึง get ภาพไหม เพราะว่าเครื่องไม่สั่นเนี่ยอันเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งนะ3ตัวปกติมี2ตัวลูก้ากับย่อส่วนจะทำได้แต่เนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำได้ อ่ะกลับมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะเห็นไหมอย่างที่บอกไปแล้วว่าใช้กับเครื่องก็ได้ใช้กับเก้าอี้ก็ได้ใช้กับประตูก็ได้และถ้าเราใช้กับสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยครับสิ่งของเหล่านั้นมันจะทำการตอบโต้หรือว่าตอบสนองไวขึ้น 10% นั่นเองนะทุกคนคือสมมติว่าเราใช้ไปกับเก้าอี้ใช่ไหม อันเนี้ยเขาเขียนบอกนะว่าสิ่งของสิ่งนั้นใช่แล้วมันไม่ได้หมายถึงตัวละครช่างโคมไฟคนเดียวนะคนอื่นเนี่ยครับนายเจมส์คิดว่าคนอื่นก็ตอบสนองต่อสิ่งนั้นไวขึ้น 10% ถ้าเป็นเครื่องก็น่าจะถอดไวขึ้น 10% ถ้าเป็นเก้าอี้จรวดก็ดึงไวขึ้น 10% หรือถ้าเป็นประตูเนี่ยครับก็จะเปิดประตูไวขึ้น 10% นั่นเองนะ อ่ะมาทดสอบกันให้เห็นเลยเห็นไหม ฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับคือใช้ skill ฝั่งขวามือคือไม่ได้ใช้ skill อะไรแล้ว 14% เห็นไหม 17 ฝั่งขวามือเนี่ยครับ skill check ขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะมันก็เลยดูไวกว่าครับ แต่เท่าที่นายเจมส์สังเกตอะผมรู้สึกว่าการใช้ skill มันน่าจะทำให้ปั่นเครื่องไวขึ้นนะหรือไม่ก็ต้องทำให้ skill check ขึ้นบ่อยขึ้น หรือเปล่าเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้นะการที่เรา skill check ขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ยครับแล้วกดโดนสีเหลืองๆเนี่ยมันจะทำให้อะไรมันจะทำให้ปั่นไวขึ้น 2% นั่นเองนะถ้าผมจำไม่ผิด 2-3% เลยนะครั้งแรกๆอ่ะ เนี่ยยิ่ง skill check ขึ้นบ่อยนะครับมันยิ่งปั่นไวขึ้นมากๆแล้วอันนี้น่าจะเห็นความแตกต่างแล้วนะว่าเอ๊ะมัน ใช้ skill เนี่ยตอนปั่นเนี่ยมันไวขึ้นจริงๆนั่นแหละแต่อย่าเพิ่งดีใจไปแล้วตัวละครเนี่ยมันมีปั่นช้าอยู่นะ 10% ก็น่าจะหักลบกลบหนี้กันนั่นแหละ 10% แล้ว skill บันทึกเรื่องเนี่ยครับสามารถใช้ได้เป็นระยะเวลา 20 วินั่นเองนะและการใช้งานกับเก้าอี้จรวดนะครับที่มีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นการหยุดความคืบหน้าเก้าอี้นะครับจะถูกหยุดความคืบหน้าเอาไว้เป็นระยะเวลา 5 วิและถ้าหมด 5 วินั้นเมื่อไหร่นะครับความคืบหน้าอันนั้นน่ะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ get ภาพไหมทุกคนเนี่ยรอดู เห็นไหมเดี๋ยวนายเจมส์จะใช้ให้ดูนะครับ อันนี้คือไม่ใช่นะ ต้องเป็น skill ตัว R แล้วกับตอบโต้กับวัตถุ นี่ ก็จะถูกหยุดเอาไว้เห็นไหม phase ก็จะถูกยื้อเอาไว้ยังไม่เลยนะเมื่อกี้เห็นไหม ทั้งที่โดน time bomb ของบอลเนี่ยครับแต่ phase เนี่ยมันยังไม่เลยนะเพราะว่ามันยังเหลือเวลาที่บันทึกภาพเอาไว้อยู่ ใช่นั่นแหละทุกคน ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันใช้ยื้อ phase ได้ ตอน phase แรกก็ใช้ยื้อได้นะ ตอน phase 2ก็ใช้ยื้อได้แล้ว 5 วิ แต่ถ้า skill เนี้ยครับจะไปใช้ตอนแบบ phase เพิ่งเริ่มเพื่อนเพิ่งเริ่มนั่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ทุกคน ถ้าใช้ตอนเพื่อนเพื่อนเพิ่งเริ่มนั่งนะเพราะว่าสุดท้ายมันก็กลับมาเท่าเดิมอยู่ดี หรือใช้ตอนกลาง phase เนี่ยครับก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มันจะมีประโยชน์สูงสุดก็คือการใช้ตอนปริ่ม phase แบบจะปริ่มจะบินอยู่แล้วอ่ะนั่นแหละประโยชน์สูงสุดเลย ถ้าลองตีเป็นเปอร์เซ็นต์คร่าวๆนะบวกเป็นวิ phase หนึ่งมันคือ 30 วินะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราใช้ได้ทั้ง2 phase คือ 10 วิใช่ไหม10 วิเนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณทำให้เพื่อนนั่งนานขึ้นนะ 16.67% นั่นเองนะทุกคน แต่มันก็คงใช้แบบ ต่อเนื่องขนาดนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไร เพราะถ้าแบบจะกะปิ่มเกินบางทีเพื่อนบินก่อนไง แล้วลองจินตนาการดูนะว่าถ้าไอตัวเนี้ยไป combo กับนักหลบหนีอ่ะที่ย้ายตอนเริ่มอ่ะแล้วทำให้เพื่อนนั่งนานขึ้น 13% น่ะ 13% แล้ว combo กันมันโคตรนั่งนานเลยทุกคนถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหถ้าจับแบบอย่างต้นเรือมาวางอย่างเงี้ยแล้วต้นเรือเอานั่งนานมาอีกโอ้โห แบบ phase มันจะถูกยื้อแบบ ยืดอย่างกับแขนลูฟี่นะตอนเนี้ยคือโอ้โหถ้าเป็นต้นเรือ นั่งนาน 20 เอานั่งนานมาอีก 9% โดนยื้อจากไอ้2ตัวนี้อีกไอ้นักหลบหนียื้อ2 phase phase ละ 4 วิก็เป็น 8 วิไอ้นี่ยื้ออีก phase ละ 5 วิเป็น 10 วิ 18 วิ <laughs> เอาจริงๆไม่ต้องเป็นต้นเรือหรอกเอาแค่ 18 วิตัวละครปกตินี่มันแทบจะเท่าเมอร์เซน patch เก่าแล้วทุกคน patch นั่งนาน 30% และข้อถัดไปครับสามารถใช้กับประตูได้ด้วยนะทุกคนก็คือ delay ในการเปิดประตูบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วกดไปทำไมล่ะนายเจมกดไปหลอกฮันอย่างเงี้ยเหรอ อาจจะใช่มั้งแต่ว่าสิ่งที่ได้แน่ๆนะครับจากการกดเนี่ยคือเราจะสามารถเปิดประตูไวขึ้นนั่นเองนะทุกคนเปิดไวขึ้น 10% นะครับ ความสามารถในการเปิดประตูไวขึ้นเอาจริงๆอ่ะเท่าที่นึกออกมีแค่แดนเซอร์นะณตอนนี้เนี่ยพอเราเปิดเสร็จเนี่ยครับเรากดยกเลิกการล็อกทันทีก็ได้นะใช่ครับไอการล็อกเครื่องหรือล็อกสิ่งต่างๆเนี่ยการบันทึกหยุดสิ่งต่างๆเนี่ยมันสามารถกดยกเลิกได้นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะ ยกเลิกที่หมายถึงก็คือยกเลิกการหยุดล็อกนั่นแหละ เห็นไหมพอเราปั่นเสร็จเนี่ยครับเราสามารถเนี่ยรอ delay ก็ได้เราจะจุดตอนไหนก็ได้นะสมมติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องสุดท้ายที่เหลือใช่ไหม เราก็ delay ไปเลยเราไม่ต้องอยู่เฝ้าเครื่องนะ เนี่ยหรือไม่ถ้าระยะเวลามันหมดเองมันก็จะจุดให้เองนะหรือเราจะกดยกเลิกปุ๊บมันก็จะจุดให้ปั๊บทันทีนั่นเองแหละบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวนายเจมตอนเครื่องเตรียมอ่ะป้าเมื่อกี้มันล็อกแล้วมันล็อกเครื่องมันไม่มีผลเลยเหรอใช้กระดาษย้อนก็ไม่มีผลเหรอณตอนนี้อย่าพึ่งไอ้เรื่องป้าเนี่ยผมขอยกไว้ก่อนเพราะว่ามันมีบั๊กอยู่ทุกคนผมคิดว่ามันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะแต่ถ้าลดปกติอย่างเงี้ยปั่นอยู่แล้วป้าลดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันลดได้นะ เนี่ยสมมติว่าเครื่องเตรียมนะแล้วป้าล็อกกระดาษไม่ทันอ่ะสมมติว่าเขาล็อกไม่ทันนะอันนี้ป้า skill ยังไม่ปลดล็อกแล้วเห็นไหมแล้วเครื่องเตรียมก่อนแล้วป้าเห็นว่าเครื่องอยู่ตรงนี้ลองใช้กระดาษลดหน่อยได้ไหม อ่ะใช้กระดาษลดดู นี่เห็นไหม ใช้กระดาษกับเครื่อง ลดรอบแรกก็ตกใจมากเลยทุกคนลดเหลือ50เนี่ยแล้วพอกระดาษหมดนะครับมันก็กลับมาเตรียมเครื่องเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันจะไม่จุดให้เองครับอย่างที่บอกป้ามันยังมีอะไรอีกแบบมันมาบั๊กไม่บั๊กเดี๋ยวไปดูแล้วกันยกตัวอย่างอันนี้เลยนะทุกคน รอดูเครื่องเตรียมเรียบร้อยแล้วแต่ว่า อะไร แต่ว่าผมแตะเครื่องไม่ได้แล้วผมกดปั่นไม่ได้ ใช่ <laughs> มันค้างคือมันกดปั่นไม่ได้นะอันเนี้ย กดจุดก็จุดไม่ได้แล้วมันค้างไปเลยมันกดแตะเครื่องไม่ได้เลยทุกคนอย่างที่บอกมันบั๊กนั่นแหละทีมงานถ้าฟังอยู่ก็อย่าลืมแก้ไขแล้วกัน แต่ก็นั่นแหละทุกคนโดยรวมเนี่ยครับเปิดประตูยังไงไวขึ้น 10% ใช่ไหมถอดรหัสไม่ต้องสงสัยแล้วถอดรหัสยังไงก็ไวขึ้น 10% นั่นแหละเพราะว่าขนาดเปิดประตูยังไว ไปช่วยจากเก้าอี้ก็คงไวขึ้นนั่นแหละ แล้วมันเอาไป combo กับ My Eye ได้ด้วยนะเอาไปหลอกเครื่องเอ้ย My Eye ไม่ได้ปั่นอยู่ตรงนั้นแล้วก็กดใช้ใส่เครื่อง My Eye อย่างเงี้ย ผมว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วแต่มันไม่ได้โกงเหมือนที่เราคิดกันหรอก แล้วก็ skill ถัดไปแล้วแสงลวงตานั่นเองนะ skill นี้จะทำให้นักโคมไฟเนี่ยครับหรือว่าช่างโคมไฟเนี่ยเวลาพับไม้ไปแล้ว hunter เนี่ยครับจะไม่สามารถพังแผ่นไม้ได้เลยทันทีนะมันจะมี delay 1วิครับก็คือมันจะขึ้นเป็นออร่าวงกลมให้เห็นเลยว่า hunter ไม่สามารถพังได้ และถ้าอยู่ในสถานะล่องหนเนี่ยครับ hunter จะไม่สามารถพังแผ่นไม้ได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะจาก1วิก็จะกลายเป็น 1.5 วิแล้ว cooldown เนี่ยครับก็อยู่ที่10วิต่อ1ครั้งนั่นเองนะเห็นไหม อันเนี้ย undead ตีช้าเกินไปแล้วแต่ว่า คร่าวๆผมว่า skill นี้ดีนะโอเคแหละถึงเราจะบอกว่าเอ้ยนายเจมส์ถ้าสมมติว่าผมวิ่งไปแล้วผมพับไปเลยแล้วผมวิ่งหนีอย่างเงี้ยแล้ว hunter อยู่ห่างจากตัวผมประมาณนึงอย่างเงี้ย โอเคช็อตแบบนั้นเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าถ้าสมมติว่าพับแบบวัดแผ่นไม้หรือว่าจวนตัวพับแบบ hunter ระยะไม่ได้ไกลมากเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะเพราะว่ามันเหมือนมันสร้าง space อ่ะมันสร้าง space จาก hunter ได้เหมือนเราเดินทะลุแผ่นไม้เหมือนเราไม่ได้พับไม้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนเราไม่เสียแอนิเมชันในการพับไม้อ่ะทุกคน get ภาพไหมอันนี้นายเจมกดไม่ติดเองแล้วก็ไฟล์วิวเนี่ยผมบอกตรงๆนะว่าบางทีก็กะการกดลำบากเหมือนกันน่ะแต่ว่าพอกดบ่อยๆอ่ะ หลังๆอ่ะเหมือนจะกดได้เป๊ะขึ้นครับ <laughs> ผมบอกเลยอันนี้ไม่ชัวร์นะมันอาจจะเป็นที่ ping ก็ได้ครับบางช็อตก็กดได้บางช็อตก็กดไม่ได้แล้วก็ skill ติดตัว skill สุดท้ายแล้วก็คือการถอดรหัสช้าลง 10% นั่นเองนะไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากมากมายทุกคนถอดช้านั่นแหละ 10% หมดละตัวเนี้ยมันก็จะไป compare กันกับเขาเรียกว่าไงเสมอกันน่ะกับปั่นไวขึ้น 10% แล้วก็ใช้กระดาษได้20วิอันนี้ก็ สุดท้ายเนี่ยครับตัวมันก็ไม่ได้ปั่นช้าถึง 10% หรอกนะ แล้วนายเจมเห็นอยู่นะ รู้นะนี่บางคนนี่คือคอมเมนต์เลยโอ้พี่จิม เอาไป combo กับ Flywheel รับ damage หนึ่งครั้ง กดรับ damage จากการตีปกติหนึ่งครั้ง แล้วไปกด Flywheel ต่อ โอ้โหเช็ดเลือด3รอบ โอ้ย very good ถามว่าผมคิดเหมือนกันไหมผมก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า ไม่โดนคุมกำเนิดละทำไม่ได้แล้ว แต่ Flywheel เนี่ยครับ มันยังใช้ในการหลบ damage ได้นะ ใช่ แล้วเผื่อใครไม่รู้นะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวในเจมจะกด Flywheel ให้ดูแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ ร่างเงาเนี่ยครับมันสามารถกัน damage จากการร่างหลักกด Flywheel ได้ด้วยนะ ใช่ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะกดให้ดู นี่ เห็นไหมโดนมาหนึ่งครั้ง เดี๋ยวกด Flywheel รัวๆ Flywheel รัวๆ Flywheel เห็นไหม เห็นไหมมันไม่โดน damage เสริมนะไม่โดน damage เพิ่มมาเนี่ย หรือถ้าเป็นการตีเนี่ยครับ มันก็หลบได้เช่นกันนะ สมมติว่าอ่ะเรากด skill ไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็กด Flywheel ยื้อ แล้วก็กด skill อีกรอบนึง แต่ถามว่าผมรู้สึกว่ามันคุ้มขนาดนั้นไหม เพราะว่าไม่ได้คุ้มขนาดนั้น ตัวที่อาจจะคุ้มนะ เท่าที่คิดนะ Undead เพราะว่า Undead เช็ดเลือดแล้ว Undead อะคุ้ม ถ้า Undead ใช้ skill พุ่งใช่ไหมเพราะการพุ่งไม่ใช่การโจมตีปกติ ตัวไหนที่ใช้ skill อ่ะแล้ว skill เนี่ยครับมันติดเช็ดเลือดตัวนั้นอะผมคิดว่าคุ้มนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันเป็นตัวที่ไม่ได้เช็ดเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ย Flywheel มันสามารถหลบได้ปกติโดยทั่วไปอะ Flywheel มันหลบได้เองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาใช้พึ่งพากับ skill นี้ แต่ถ้าใครกด Flywheel ไม่เป๊ะเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้ อ่ะช็อตอย่างช็อตแบบ ถ้าช็อตที่ได้ใช้อาจจะเป็นช็อตข้ามหน้าต่างอะช็อตข้ามหน้าต่าง เพราะว่ามันกด Flywheel ไม่ได้ใช่ไหมล่ะตอนนั้นช็อตข้ามหน้าต่างช็อตพับไม้อะไรประมาณนั้นน่ะอย่างข้ามหน้าต่างไปแล้วโดน skill ป้าอ่ะอย่างวิดีโอโปรโมทโชว์ให้ดู หรือไม่ก็โดน หมอกแจ็คตอนข้ามหน้าต่างอะไรประมาณนั้นน่ะ เนี่ยเราก็กด Flywheel หลบได้แล้วแต่เพียงแค่ว่าตอนที่แบบ โดนมือ <laughs> มันโดนไม่ได้แค่นั้นเองนะเนี่ยอย่างช็อตที่เพื่อนจะล้มแล้วโดน skill อย่างเงี้ยมันก็พอทำได้ย้ำว่าพอทำได้ แต่โดยรวมเนี่ยถามว่าตัวละครมันจะเก่งแบบ tier S อย่างที่เราคาดการณ์กันไหมผมว่าอาจจะไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ ผมว่าอาจจะไม่ได้โกงขนาดนั้น แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ยังไงก็ต้องมารอเล่นแล้วมารอเจอผู้เล่นแล้วมาเล่นในแมตช์แบบจริง ๆ จังๆ สักทีว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ดูคร่าวๆอ่ะ ตัวมันก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับอาจจะไม่ได้ถึง tier S นะ บอกก่อน คือมันข้อดีก็คือตอนกดล่องหนเนี่ยแหละกดล่องหนแล้วมันเคลื่อนที่ไว 10%น่ะ มันก็อาจจะพอแบบหลอกให้ hunter ตีอย่างที่บอกหลอกให้ hunter ตีแล้วก็กด และ ข้อดีของตัวละครเนี่ยครับคือมันสามารถหลบหมาได้ด้วยนะ เนี่ยอย่างหมากัดอย่างเงี้ยมันสามารถหลบได้ครับก็คือยอมโดนหมากัดช็อตแรกถ้าเราอยู่ห่างกับ hunter อย่างเงี้ยใช่ไหมเรายอมโดนหมากัดไปก่อนแล้วเราค่อยกด skill เนี่ยพอจะโดนกัดอีกรอบนึงเนี่ยครับกำลังจะโดนกัดเราก็กด skill เลยเพราะว่ามันจะได้ cancel การกัดเห็นไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยครับเนี่ยเราโดนกัดจริงๆจังๆอ่ะแค่ครั้งเดียวเองนะก็คือครั้งแรกครับคือมันแก้หมาได้จริงๆนะทุกคนไอ้ skill เนี่ย อ่ะอันนี้นายเจมลืมขึ้นนะผมน่าจะขึ้นตอนต้นคลิปนะ คือร่างตอนที่เราอยู่ในร่างล่องหนเนี่ยครับหรือว่าในสถานะไร้ร่างเนี่ย ไอ้ร่างเนี้ยมันจะไม่โดน damage นะ เนี่ย สมมติว่าเราอยู่ในร่างล่องหนใช่ไหม hunter ตี มันจะไม่โดนนะ แล้วแบบนี้ข้อดีของช่างโคมไฟคืออะไรทุกคน ข้อดีของน้องคือ มันเป็นตัว sup เก่งนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นตัว sup เก่งนะ เพราะว่าอะไร เพราะเราสามารถแบบไม่ต้องรอให้เพื่อนล้มหรือไปช่วยจากเก้าอี้ก็ได้ เราก็ใช้ร่างนี้แหละ ในการที่จะไป sup ไปพับไม้ให้เพื่อน เพราะว่า hunter มันไม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พับไม้ปุ๊บ หรือไม่ต่อให้พับไม้ stun ไม่โดนอ่ะ มันก็มีระยะเวลาในการอะไร ระยะเวลาในการพังไม้ไปได้ 1.5 วิ เพื่อนเราก็ฉีกไปได้ไกล ฉะนั้นผมมองว่าข้อดีของตัวละครเนี้ยอีกอย่างหนึ่งมัน sup ได้นะ ไม่ใช่ sup ไม่ได้นะ sup ได้ เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเอ้า Magician ก็กดคาถาแล้วก็มา stun ไม้ได้หรือเปล่าในเกม Magician Hunter ยังเห็นนะ แต่ตัวนี้ Hunter ไม่เห็น แล้วประเด็นคืออะไร ประเด็นคือร่างล่องหนมันโดนตีไม่ได้แล้ว Magician กดคาถามาล่องหนมาอย่างเงี้ย Hunter ตีโดนนะ แต่ตัวเนี้ยไม่โดนแล้วแทบจะเป็นมันคืออมตะ ไม่ใช่แทบจะเป็นอมตะ มันร่างไร้วิญญาณมันคืออมตะเลยทุกคน แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ในการ sup เพื่อนนะคือเอาร่างวิญญาณเนี่ยครับไปข้ามหน้าต่างดัก Hunter ก็ได้ เนี่ย จังหวะที่ร่างวิญญาณร่างเงาข้ามอยู่เนี่ยครับ Hunter ก็จะกดข้ามไม่ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นเอาดีๆอ่ะผมมองว่าตัวละครเนี้ย จะใช้หน้าต่างในการจุกก็ได้นะ กด skill มาปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปข้ามหน้าต่างแล้วก็กด เรียกร่างวิญญาณอ่ะเรียกร่างเงาอ่ะกลับมา อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยใช่ไหม หรือเราจะ sup เพื่อนด้วยวิธีการนี้เห็นไหม Hunter ก็ข้ามไม่ได้ครับเนี่ยแล้วเราก็กดกลับเห็นไหม เอาจริงๆหาไม้อาจจะคุ้มกว่าแหละ แต่เอาง่ายๆอ่ะ คร่าวๆวิธีการเล่นอ่ะผมว่าประมาณนี้แหละทุกคน ส่วนตัวจะเก่งไม่เก่งคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวละครนี้นะทุกคนคืออะไร คือไอชาร์จเนี่ยครับชาร์จ skill เนี่ยมันสามารถชาร์จได้เรื่อยๆนะไม่จำกัดนะคล้ายๆกับเหล็กนอตันน่ะที่ชาร์จได้เรื่อยๆมีอยู่2ชาร์จเหมือนกันแล้ววัตถุก็2จุกก็2แล้วมันให้2ชาร์จตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะไอชาร์จบุคคลน่ะหรือว่าชาร์จล่องหนน่ะเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยในมุมมอง hunter บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ hunter ก็ต้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยมุมมอง hunter มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน ถ้าเราเอาร่างเงาเนี่ยครับไปซ่อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่กดย้ายร่างเงาก็ไม่รู้นะฉะนั้นนายเจมเลยมองว่าเอาไป sup ได้ แต่โอเคแหละมันก็คงไม่ดีเท่าคลิกเก็ตหรอกมั้งไม่ดีเท่าคลิกเก็ตไม่ดีเท่าฉีหรอกผมว่านะคลิกเก็ตฉี forward อะไรพวกนั้นอ่ะมันก็คงดีกว่าแหละแต่มันก็พอที่จะถูๆไถๆใช้คำนี้แล้วกันแล้วตัวมันก็ต้องการความเป๊ะประมาณหนึ่งนะในการที่หลอกให้ hunter ตีร่างเงาอ่ะ ผมเลยมองว่าอาจจะไม่ได้ขนาด TS หรอกมั้งอาจจะอยู่นี่แหละประมาณ B ไหม ประมาณ B เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ปั่นไวนะตัวปั่นช้า 10% โอ้โหพอมามองจริงๆพอมามองตัวละครล่าสุดเนี่ยอย่างพวก โจ๊กเกอร์หัวจรวดโจ๊กเกอร์พวก อะไรกันถ้าจะไปเทียบ TS นักบินน่ะถึงไหมล่ะนักบินผมว่านักบินดีกว่า คนเฝ้าสุสานปัจจุบันนี้ก็ดีมากๆอ่ะ ขุดแล้วก็สามารถขุดพุ่งได้อ่ะ อัศวินอย่างเงี้ยก็ใบ้ได้นักธนูก็มีธนูในการย้ำจุกเก่ง นักผจญเพลิงตัวจุกง่าย นักเขียนนิยายก็ซับเก่ง เอาจริงๆผมว่าไม่น่าถึง tier S ผมว่าไม่น่าถึงชี้อย่างเงี้ยโอ้โห กระบี่กระบองจ้ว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 ง ผมว่าน่าจะ เผลอๆนี่อาจจะอยู่ล่างเลยซ้ำนะ เผลอๆคิดไปคิดมามันอาจจะอยู่ล่างด้วยซ้ำนะ แต่ก็ด้วยความที่กด skill แล้ว skill ก็ชาร์จเรื่อยๆมี2ชาร์จอารมณ์ประมาณต้นเรือแต่ว่าอยู่ได้10วิ Magician อยู่ tier อะไรผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละเพราะว่าตัวมันก็เหมือนจะดีกว่า Magician ด้วยนะถ้าเล่นแบบเป๊ะจริงๆอ่ะเพราะมันชาร์จได้เรื่อยๆแล้วก็หลอกเครื่องได้ยื้อ phase ไอ้ยื้อ phase นี่สำคัญนะยื้อ phase เพื่อน5วิแล้วก็ ซ่อนเครื่องหลอกเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นอ่ะผมคิดว่า B แหละมั้ง <laughs> อ่ะสรุปไปแค่นี้แหละไม่ถึง tier S หรอกคิดว่านะน่าจะอยู่ประมาณ B
Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ